สวัสดีค่ะ ชื่อคุณขบวนทองนุ่นค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 112 หมู่ 13 ตำบลท่าเรือ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาลมหาราช เป็นพนักงานแพทย์แผนไทย ก็ทำอยู่10 กว่าปี ทีนี้ก็มีภารกิจต้องจำเป็นต้องลาออกมาก่อนนั้น แล้วก็มาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรแบบผสมผสานของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพร ในท้องถิ่น เพราะไม่อยากให้สมุนไพรไทยของพระราชดำริ สูญหายไป เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ค่ะ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นป่าทึบเป็นป่าสังเก เป็นป่าสังเกแล้วทีนี้ ก็มาทำปรับปรุงพื้นที่ใหม่ ปรับปรุงพื้นที่เสร็จก็เริ่มจะยกเป็นหนำนิดนึง ต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ ต่อเติมไปตอนนี้ก็เป็น ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรเลย แล้วก็เริ่มปลูกมะพร้าว ปลูกส้มโอ ปลูกมะนาว ปลูกสมุนไพรกว่าตอนนี้กว่าจะ200 ชนิดแล้วเป็นสมุนไพร ปลูกหลายชนิดรวมๆแล้ว5 ปีค่ะ ในสวนเนี่ย จะทำเป็นรั้วแบบรั้วกินได้อะค่ะ เป็นรั้วแบบผูกต้นมะขามเป็นทำเป็นรั้วบ้าน ผูกยอดผูกต้นชะอม ข้างหน้านี้เป็นดอกไม้ เดินเข้ามาเป็นสมุนไพรแล้ว ยาวไปถึงคลองมะละกอเนี่ยไม่ชอบน้ำ ก็เลยใส่ล้อยกขึ้นมาเลย ที่นี่มีสับปะรด อันนี้ต้นหงนะต้นหงเป็นยาของฤทธิ์ดวงนี่ได้1 เดือนค่ะเด็ดใบหงอะค่ะเด็ดใบหง แล้วก็มียางแล้วก็เอาสำลีมาหน่อยหนึ่งมาจิ้มแล้วก็ไปแปะที่ฤทธิ์ดวงอะฤทธิ์ดวงจะหลุดไปค่ะ นี่ต้นทองปันช่างผสมกับ ปูนแล้วก็น้ำ ตำแล้วก็เอาไป ใส่ที่กากที่เคลื่อนค่ะ ข้างในก็มีแก้วมังกร มีแม่ยมแดงแม่ยมแดงนี่ก็เรียกเป็นภาษาหนึ่งว่าเจอรี่อะค่ะเจอรี่ก็ผูกริมรั้วเนี่ยใครจะทานแถวนี้ทานอะไรเนี่ยรั้วกินได้เนี่ย แถวนี้ไม่ห่วงอะค่ะให้ คนแถวเนี้ยก็เก็บทานกัน มีชาขาวด้วยนี่ต้นชาขาวค่ะ อันนี้ฝักข้าวสรรพคุณก็เอาไปแกงต้มทำเป็นอาหารได้ค่ะ ภาษาบ้านเราอ่ะเขาเรียกว่าขี้ปลาไฟ นี่ก็เป็นสวรสตอนนี้ลูกไม่ค่อยมีอ่ะมันเป็น ช่วงนี้มันโดนน้ำตอนนั้นไม่ค่อยมีลูกนี่มีลูกอยู่ ห่างๆอ่ะเป็นไม่กี่ลูก ใส่รวมกันกับไอ้ถั่วพูแล้วก็มีสมุนไพร ใส่ไว้ในรั้วเดียวกัน เป็ดสังฆาต เป็นยาริดสีดวงเป็นยากับถ่ายด้วย ต้องไปต้มถ้ากินแบบนี้มันจะคัน ถ้าจะกินก็ใส่ในกล้วย ใส่ในกล้วย เด็ดออกไปแล้วก็เอาไปใส่ในกล้วย แล้วกลืนถ้าเป็นแบบนี้ยางมันจะคันต้องต้มถ้าไม่ต้มยางมันจะคันถ้าเราจะกินสดเราก็ต้องใส่ในเนื้อกล้วยแล้วทีนี้ ต้องถ้าเกิดเป็นสมุนไพรสกัดนั้นต้องเอาไปตากแห้งเอาไปบด ผสมกับอีกหลายตัว มีต้นพริก ต้นตะลิงปิง นี่ได้2 เดือนเพราะว่าต้นใหญ่ตอนน้ำท่วมตอนที่เป็นแล้วต้นใหญ่ตายแล้วแล้วก็เอามาแทน มีส้มปล่อยสรรพคุณของส้มปล่อยก็แค่เข็ดแค่เมื่อยเอาไปผสมกับสมุนไพรหลายตัวอีกหลายตัว อันนี้อบเชยเทศเป็นยาสมุนไพรแบบโบราณอันนี้เป็นจำปาดะไร้เม็ด นี่ก็ประมาณยังไม่ถึงปีได้ปันมันมาจากยะลาค่ะ เพื่อนเพื่อนเอามาให้ ชะมวงบ้าน เวลาใครมีงานนี่ตัดแบ่งครึ่งต้นไปเลยเอาไปเลยไปต้มกับตำกับข้าวที่งานใครมีงานใหญ่ๆมาเอาได้เลย ไม้ฮอกคานีเป็นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ค่ะไอ้นี่ต้นการปลูเป็นสมุนไพรอะค่ะการปลูไว้ใส่ที่เขาไว้ใส่ยาดมมะ ส้มโอทับทิมสยามต้นนี้นะ ก็ประมาณ2 ปีกว่าๆก็ได้กินแล้วนะ นี่ลูกสุดท้ายแล้วที่ยังเหลืออยู่ เป็นมะปิงแต่มะยงชิดอันอีกแบบหนึ่งต้นใกล้ๆกัน นี่ต้นมะขามป้อมมะขามป้อมนี่2 ปีอายุได้2 ปีได้แค่เนี้ย อันนี้ต้นปิมเสนที่ว่า เขามาสกัดมาเป็นไอ้น้ำพิมเสนตำเป็นยาดมอะค่ะ นี่เป็นต้นการบูนที่เอาลูกมาสกัดมาเป็น เป็นน้ำการบูนนะคะนี่ก็เนียมหอมต้นเนียมหอมเป็นยาบำรุง ใส่ในน้ำต้ม กินน้ำจะหวานลิ้นจะหวานกินอะไรต่อไปก็หวาน อันนี้ watercress ใบมันตำเป็นปักเกล็ดปักหนอก ค่ะยอดตำปักเกล็ดปักหนอกปัดกับไข่อะไรเนี่ยยิ่งอร่อยเลยตำกับข้าว โดไม่รู้ล้มนี่เป็นสมุนไพรของพวกผู้ชาย นี่ไปน้ำนะ เอาไปต้มคนที่เป็นโรคเป็นไตปวดเอวปวดหลังนะ เด็ดยอดนะเด็ดยอดเอาไปต้มน้ำ กินน้ำแค่เป็นโรคไตคนเป็นไต ต้องกินทุกวันกินสม่ำเสมอ ต้นกะเพราแดง ถอนขึ้นมาตั้งต้นทำความสะอาดแล้วก็ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบสับสับสับ ต้มกินน้ำกินน้ำแทนน้ำได้ทุกวัน เป็นโรคกระเพาะหรือว่าเรอบ่อยกรดไหลย้อนเป็น อันนี้อนุมานนั่งแท่น อ้ามเลือดไอ้ไก่ให้วัวอะไรอย่างเงี้ย ล้างจืดเวลากินยาไปแป๊ะเอาใบเนี้ย มาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนหรือว่าแมวหมาสัตว์อะไรตูกยาเบื่อยาอะไรเนี่ยเอามาตำตำตำเอาน้ำกรอกใส่ปากล้างพิษปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ที่ปลูกไว้ทุกอย่าง ลูกหลานไม่ค่อยรู้จักกันแล้ว มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ คนที่เข้ามาดูมาชมมาเรียนรู้สมุนไพรในสวน กลับไปแล้วเขาก็ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เขามาแล้วเขาภูมิใจกลับไป คนที่มาก็ภูมิใจ เจ้าของสวนก็ภูมิใจ ไร่ตามรอยพ่อ เรียนรู้ฟรี ชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ จากเจ้าของสวน
ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางพุ่มสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม